อธิปุญโญจะจักรตโนจะอากัจฉยุงอากัจฉตา
เปิดไมค์แล้ว
ปฏิฐานกินเย็นๆเพิ่นมาสาเพิ่น ปฏิฐานเย็นๆเพิ่น
มันมาเร็วกว่านี้
ปัญหาเฮ็ดหยังแล้วมั้งสิบเอ็ดโมงเพื่อเฮ็ดหยังมีคนแล้ว
ที่
เขาเจ้างานหลาย ต้องมีใบเขาเจ้าจังมั่นมั่นใจ
เข้าเริ่ม อ่าเข้าเข้ามา
เข้ามาอยู่ลำดับเก่า
อ่าพอ กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ กล่าวคำขออุปสมบทพร้อมกันสร้างคำพันเท
สังฆัมพันเตอุปสัมปดังยาจามะอุลุงปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ทุติยัมปิ สังฆัง
อุปสัมปดัง
อุปสัมปดังยาจามะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาดุติยัมปิ
ดุติยัมปิ สังฆังอุปสัมปดังยาจามะอุลุงปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาดายะตติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปดังยาจามะอุลุงปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ
กราบลงพร้อมกันกราบ
อิดานิโคพันเตอายัญจะตุระตโมนามาสมเนโรอายัญจะอธิปุญโญนามาสมเนโรอายัญจะจักกะรัตโน นามาสมเนโรมะมาอุสัมปดาเปฆาอุปสัมปดังอากังขมานาสังฆังยาจันติอหังสบะมิมังสังฆังอัจเชสามิสาธุพันเตสโปยังสังโฆอิมันจะตุระธัมมังนามาสมเนรังอิมันจะอธิปุญญังนามาสมเนรังอิมันจะจักกะรัตนังนามาสมเนรัง มามาอุสัมปดาเปฆาอุสัมปดังอากังขมานาสังฆังยาจันติอหังสบะมิมังสังฆังอัจเชสามิสาธุพันเตสโปยังสังโฆ อิมัง ตุระธัมมังนามาสมเนรังอิมังอธิปุญญังนามาสมเนรังอิมังจักกะรัตนังนามาสมเนรัง
อันตราย
อันตรายิเกธัมเมปุจิตวาตตปตกนตังยตวายติจตุเตนะธัมเมนะอกุเปนะทารระเคนะวสัมปาเดมาติกามาสเนทานังกโรโต
สาธุ
เริ่มติดต่อวรรคสอง อันตรายเก
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะตุลธรรมโม อายัญจะอธิปุญโญ อายัญจะจักรรัตโน อายัสมโตติสารัสอุปสัมปดาเปคา ยดิสังคัสสะปะตะกลังอาหังตุลธรรมันจะอธิปุญญัญจะจักรรัตนันจะอันตรายิเกธัมเมปุชยัง รูปที่สองรูปที่สามนั่งพับเพียบลงก่อน นั่งพับเพียบลงพนมมือไว้เดี๋ยวให้รูปที่หนึ่งต่อ สุนาเสตุลธรรมะอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังชาตังตังปุจฉามิสันตังอธิทิวัตบังอสันตังนาทิทิวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทา กุฏทังตอบนัตถิปันเต
นัตถิพันเต
กันโน
นัตถิพันเต
กิลาโซ
นัตถิพันเต
โซโซ
นัตถิพันเต
อาปมาโร
นัตถิพันเต
มนุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ภุชิโสสิ
อามะพันเต
อนะโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชภโต
พันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัจจจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อามะพันเต
อหังพันเต
อหังพันเต
ตุละธัมโม
ตุละธัมโม
นามะ
นามะ
โกนามะเตอุปชายโย อุปชายโยเม
ปจาโยเมพันเตอายัสมาติสาโลนามะ
รูปที่สองภูเขาขึ้น สุนาสิอาธิปุญญาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอาทิทิวัตบังอาสันตังนาทิทิวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทา พุทธังตอบนัตถิปัน
นัตถิพันเต
กันโน ติลาโส
ติภันเต
โสโส
ติภันเต
อปมาโร
ติภันเต
มนุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ภุชิโสสิ
อามะภันเต
อนาโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชภโต
อามะภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณวีสติวัสโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะภันเต
กินนาโมสิ หังพันเต
อหังภันเต
อธิปุญโญ
ทิปุญโญนามะ
โกนามะเตอุปชาโย
อุปชาโยเมภันเต ยสมาติสาโลนามะ
นั่งพระเพียบลง สุนาสิจักกรตนะอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอธิติวัตบังอสันตังนาทิติวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทา พุทธัง กันโร ติลาโส โสโส อาปมาโร มนุสโสสิ ปุริโสสิ ภุชิโสสิ อานาโนสิ นาสิราชภโต อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ ปริปุณณวิสติวัสโสสิ ปริปุณนันเตปัตตจีวรัง อินนาโมสิ
จักรรัตโนนามะ
โกนามะเตอุปชาโย
อุปชาโยเมภันเตอายสมาติสาโลนามะ
นั่งคุกเข่าขึ้น
เขาขึ้น
คุกเข่าพนมมือไว้ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจตุลธรรมโม อายัญจะอาธิปุญโญ อายัญจะจักรรัตโน อายัสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังตุลธรรมโมจาอาธิปุญโญจาจักรรัตโนจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติ อายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะยดิสังคัสสะปะตะกลัง สังโฆ ตุลธรรมันจาอาธิปุญญัญจาจักรรัตนันจาอุปสัมปาเดยะอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะเอสาญติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจตุลธัมโม อายัญจะอธิปุญโญ อายัญจะจักรรัตโน อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปกขาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปัตตจีวรังตุลธัมโมจาอาธิปุญโญจาจักรรัตโนจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ สังโฆ ตุลธัมมันจาอาธิปุญญัญจาจักรรัตนันจาอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติตุลธัมมัสสจะอาธิปุญญัสสจะจักรรัตนัสสจะอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ โสตุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยะดุติยัมปิเอตมะทังวดามิสุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะตุลธัมโม อายัญจะอาธิปุญโญ อายัญจะจักรรัตโน อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปกขา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตจีวรังตุลธัมโมจาอาธิปุญโญจาจักรรัตโนจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ สังโฆ ตุลธัมมันจาอาธิปุญญัญจาจักรรัตนันจาอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยัสสายัสสมโตขมติตุลธัมมัสสจาอาธิปุญญัสสจาจักรรัตนัสสจาอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยะตติยัมปิเอตมะทังวดามิสุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะตุลธัมโม อายัญจะอาธิปุญโญ อายัญจะจักรรัตโน อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปกขา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปัตตจีวรังตุลธัมโมจาอาทิปุญโญจาจักรตโนจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ ตุลธัมมันจาอธิปุญญัญจาจักรตนันจาอุปสัมปาเดติอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสมโตคมติ ตุลธัมมัสสจาอาทิปุญญัสสจาจักรตนัสสจาอุปสัมปดาอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะโสตุนหัสสะ ยัสสนะคมติโสภาเสยะอุปสัมปันนาสังเคนะตุลธัมโมจาอาทิปุญโญจาจักรตโนจาอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะขมติสังคัสสะตัสมาตุนหิเอวะเมตังธารยามิ อ่ะเอาบาตรออกจากบาตรตัวเอง
เอาบาตรออกตั้งไว้ข้างหลัง
เอาบาตรออก ไปตั้งไว้ข้างหลัง ตั้งไว้ข้างหลัง อ่าพนมมือขึ้น กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ
ลงสาม
อืมก็มีอันนี้น้ำแบบ
หมายเลย
อืม ก็มีช็อกโกแลต
เอามา
ไป ไปไปข้างหลังไปนั่งอาสนะข้างหลังมันเอาบาตรไปเนาะ
มาอีกสองยศพล
ชุดที่สองมา
ยศพลกับธีรพงศ์
ไปไปนั่งไปนั่ง
อุ้ยนี่ก็ตกไปไงเนี่ย นี่นี่ นี่กับรถเลยเนี่ย
มาสองมาสอง มาแค่สอง
มาสองมาสอง
มาสองพอโอ้ยบ้าง
ยศพล ยศพลกับพีรพงศ์
ไปมา
ไหนยศพล อ่ายศพลพีรพงศ์ตามลำดับ ความหล่อ
แขนใส่ไหม
<laughs> ความหล่อ
น้ำมาทำนี้
รอรอไปไหนก็รอไปหลัง
เป็นหลัง เราเป็นหลัง
พานเอาพานให้หมูน้ำเอาให้หมูกัน
ไม่ได้แล้วบอก
ไปใกล้ๆ
ยุบสกล
อ้าว กราบลงพร้อมกันกราบ
ผมนมมือทำไม น่ะน้ำบ่เย็นหลัง พออะไร ครบ
เราคำขอนิสัยพร้อมกันอ้างปฏินิสยังหนึ่งสองสาม
อาหังปันเต นิสยังยาจามิดุติยัมปิอาหังปันเตนิสยังยาจามิ
เย็น
ตติยัมปิอาหังปันเตนิสยังยาจามิอุปชายโยเมพันเตโหหิอุปชายโยเมพันเตโหหิอุปชายโยเมพันเตโหหิอชตตเกดา
เดี๋ยว ว่าให้กัน
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปาสริเกนะสัมปาเดหิ
สาธุพันเต อชตเกดาลิเทโลไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโลอตตเกดาลิเทโลไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโลอชตเกดาลิเทโลไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโล
กราบลงพร้อมกันครับ
ให้กูไม่เอา นี่
บัดนี้พระสงฆ์จะทำการอุปสมบทกรรมคือการประกาศกันและการยกตัวเธอขึ้นเป็นอุปสมบัติภิกษุในพระพุทธศาสนาในกรรมวาจาเบื้องต้นนั้นจะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วยจะต้องออกชื่อพระอุปัชฌายะด้วยเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไรรูปที่หนึ่งหมายถึงตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเต นินนะธัมโมนามะข้าพเจ้าชื่อว่านินนะธัมมะรูปที่สองเมื่อท่านถามว่ากินโมสิเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังปันเต นัสนะธัมโมนามะข้าพเจ้าชื่อว่านัสนะธัมมะเมื่อท่านถามถึงพระอุปัชฌายะว่าโกนามะเตอุปัชฌายโยอุปัชฌายะของเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวเราเองและบอกกับท่านว่าอุปัชฌายโยเมปันเตอสมะติสาโรนามะอุปัชฌายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสาระ เมื่อท่านถามบอกบาตรจีวรสมณบริขารที่สวมอยู่ในกายว่าสิ่งนี้ชื่อนี้สิ่งนี้ชื่อนี้ด้วยมคธภาษาก็จงรับว่าอามะบันเตอามะบันเตแล้วจดจำชื่อนั้นๆไปไว้ใช้อธิษฐานกิจในพระบวรพุทธศาสนาต่อไป
อะยันเตปะโต
อามะพันเต
อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
กันทะอัมหิโอกาเสติทาหิ
ครับ
อะยันเตปัตโต
อามะ ภันเต
อะยังสังฆาติ
อามะ ภันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะ ภันเต
อะยังอัตตรวาสโก
อามะ ภันเต
กัจฉาอังหิโอกาเสติทาหิ สุนาตุเมภันเตสังโฆ นินนาธัมโมจะทัสนะธัมโมจะอายัสสมะโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ยานิสังคัสสะปะตะกลังอาหังนินนาธัมมันจะทัสนะธัมมันจะอนุสาสยัง